ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ เปิดดวง4วันเกิดสุดปัง ช่วงนี้การเงินไหลลื่น มีโชคช่วยพารวยแบบเหนือความคาดหมาย จะเป็นท่านที่เกิดวันไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันค่ะ 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ การงาน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่งานทุกอย่างจะลงตัว ถึงแม้ในช่วงระหว่างสัปดาห์ คุณจะมีงานเข้ามาเยอะ หรือได้รับมอบหมายงานจนล้นมือ แต่อย่าลืมว่าคุณคือนักสู้ นักเจรจา และนักวางแผน ที่สามารถจัดการงานทุกอย่างไม่ให้ค้างคา และสามารถที่จะทำได้อย่างเต็มที่ ส่วนการเงิน แค่เริ่มสัปดาห์แรกก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายให้ใช้เงิน ด้วยการใช้เงินแก้ปัญหาในหลายๆเรื่อง และอาจจะไม่สามารถหยิบยืมใครได้ แต่บอกเลยว่าหลังจากผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไป การเงินจะพุ่งกระฉูด จะมีเงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสรับทรัพย์หนัก ดวงความรัก คนมีคู่ ความรักอาจจะไม่หวานเหมือนสัปดาห์ก่อนๆ อาจจะเกิดปัญหา จะต้องมีสติ หันหน้าเข้าหากัน คนโสดอาจจะมีคนมาคุยด้วย แต่ให้ระวังการใช้คำพูดในช่วงนี้ เสริมดวง แนะนำให้ถวายอัญมณี หรือหัวใจพระพุทธ หรือการทำตัวเป็นสะพานบุญ ก็จะทำให้ดวงชะตาดีขึ้น ส่วนเลขนำโชคของชาววันจันทร์ ได้แก่หมายเลข 3 2 6 เลขเหล่านี้จะนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณ 2. สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคาร การงาน แม้เริ่มสัปดาห์จะมีงานเยอะ แต่คุณเป็นคนที่มีศักยภาพมากพอที่จะสามารถจัดการพายุงานที่เต็มแน่น แต่ถึงงานจะเคลียร์หมดแล้ว ก็อย่าลืมตรวจทางอีกรอบ งานถึงจะออกมาดี ไร้จุดบกพร่อง ส่วนการเงิน เริ่มสัปดาห์ด้วยความกังวล อาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้เงิน แต่หลังจากสัปดาห์นี้ คุณจะมีโชคใหญ่ หรืออาจจะได้เงินก้อนมาเพื่อไปใช้จนถึงสิ้นเดือน อาจจะมีโอกาสรับทรัพย์หนักมากในช่วงนี้ อย่าลืมวางแผนการเงินด้วย ส่วนความรัก คนมีคู่ ช่วงนี้อาจจะแยกตัวกับคนรัก หรือต่างฝ่ายต่างขออยู่ในโลกส่วนตัว อย่าลืมว่าคุณและคนรักอาจจะนำโชคมาให้ หากมีปัญหากัน ให้รีบปรับความเข้าใจ คนโสดอาจจะยิ้มแย้มเก่ง มีช่วงที่จะทำให้คุณเสน่ห์แรง ดังนั้นมีสิทธิ์ที่จะสละโสดได้เลย เสริมดวงไปสูดอากาศบริสุทธิ์ รับพลังธรรมชาติ หรือลองบริจาคทานดู แล้วสิ่งดีๆจะมีเข้ามาอย่างแน่นอน เลขนำโชค ได้แก่หมายเลข 7 4 1 เลขเหล่านี้อาจจะพลิกชะตาชีวิตคุณได้ 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ด้านการงาน สัปดาห์นี้เน้นงานในเรื่องของการเจรจาและประสานงานเป็นหลัก ซึ่งระวังเรื่องการติดต่ออาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือคาดเคลื่อน แต่สุดท้ายจะสามารถจบงานทุกอย่างและลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนการเงินของคนวันศุกร์อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเล็กน้อย ส่วนใหญ่จะมาจากการเดินทางและซื้อของขวัญให้คนที่คุณรัก แต่หลังจากนี้จะมีโชคลาภลอยเข้ามา เป็นสัปดาห์ที่ถือว่าดวงเฮงดวงปัง ให้เชื่อเซนส์ตัวเอง ส่วนความรัก คนมีคู่เป็นช่วงที่ต้องใช้เวลาใกล้ชิดกัน เพื่อเรียนรู้และปรับความเข้าใจ คนโสดยังเป็นช่วงที่ต้องโสดไปก่อน อย่าเลือกเยอะจนลืมว่าคุณก็ต้องการความรักอยู่ เสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์ สร้างวิหาร และพาคนใกล้ตัวไปทำบุญด้วย จะเสริมดวงชะตาคุณ เลขนำโชคสำหรับชาววันศุกร์ได้แก่หมายเลข 1 7 0 เลขเหล่านี้พลิกชะตาเป็นเศรษฐีได้เลย สุดท้ายนี้ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ การงานมีผู้ใหญ่เฝ้ามองอยู่ ทีนี้คุณอาจจะต้องวางแผนงานให้ดี ซึ่งมันอาจจะดีมากสำหรับคุณ ผลงานของคุณจะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสพัฒนาได้ไกล ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนการเงิน ผู้ใหญ่ใกล้ตัวจะยื่นการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินมาให้ หากคุณร้องขอก็จะสำเร็จ โอกาสในช่วงนี้เป็นโอกาสทอง ไม่ว่าจะหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง ด้านความรัก คนมีคู่ หากมีเรื่องทะเลาะกันอยู่ ให้หาคนกลางมาเป็นผู้ใหญ่ คอยตัดสินและรับฟัง ส่วนคนโสด เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาทำความรู้จัก เปิดโอกาสให้เขาด้วย เสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ ทำทานเกี่ยวกับสัตว์ จะนำเรื่องดีๆมาสู่ตัวคุณ เลขนำโชคของคนวันอาทิตย์ ได้แก่หมายเลข 4 5 0 เลขเหล่านี้จะนำพาเงินแสนเงินล้านมาสู่ตัวคุณ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ